ถ้าเป็นภาพลบตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าปัญหาที่เกิดจากพฤติกรรมของครูบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อย หรือแม้กระทั่งปัญหาหนี้สิน หรือภาระงานที่หนักมากเป็นปัจจัยที่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการพัฒนาตัวเอง น่าจะต้องกลับมาทบทวน ว่ารูปแบบของการพัฒนาครูที่ใช้กันอยู่เนี่ยจะทำอย่างไรที่ไม่ดึงครูออกจากห้องเรียน ที่เหมือนกัน3ประเทศเนี่ยคือเราผลิตและพัฒนาครูเพื่อให้ครูเนี่ยมีความรู้ความสามารถ แต่จุดต่างที่เราอาจจะยังไม่ได้ขยับตามเขาทันเนี่ยในสิงคโปร์เนี่ยเขาผลิตครูเนี่ยเพื่อที่ให้ครูของเขาปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของผู้เรียน ไม่ว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยครูเนี่ยจะต้องรู้ก่อนผู้เรียน ฟินแลนด์ก็จะเน้นในเรื่องของการปรับตัว ครูจะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้เรียนชุมชนและสังคม พฤติกรรมผู้เรียนตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว สังคมสภาพแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้วด้วยเทคโนโลยี แล้วครูไทยในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไร 3 scenario นี้นะคะคืออีก 10 ปีข้างหน้า คุณลักษณะครูไทยในทางที่ดีเนี่ยครูจะต้องมี wisdom มี literacy มีจิตสาธารณะ มีทักษะการปรับตัว ทักษะทางการใช้เทคโนโลยี หรือแม้แต่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ในทางกลับกันสถานการณ์ทางสังคมเนี่ยที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปและปรับตัวอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าห่วงที่สุดตอนนี้คือ ค่านิยมในการบริโภค มันจะผูกพันไปกับภาระหนี้สินทำให้ครูรุ่นใหม่เนี่ยอนาคตเข้าสู่วงการการเป็นหนี้ การเป็นหนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะ แต่การบริหารจัดการการเป็นหนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ณตอนนี้ครูส่วนใหญ่ยังบริหารจัดการไม่ได้ ความประพฤติที่ ไม่เป็นแบบอย่าง อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะออกข่าวทางสื่อ แต่ก็จะเป็นครูที่ส่วนน้อยอีกมิติหนึ่ง ภาพที่ควรที่จะเป็นไปได้ ภาพที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ตอนนี้แล้วเราอยากให้มันเกิด คือครูเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญขั้นสูง wisdom ห้ามลืม ก็คือปัญญา คิดขั้นสูง คิดซับซ้อน การเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะการใช้เทคโนโลยี การสื่อสาร การปรับตัว จิตสาธารณะ และความรับผิดชอบต่อผู้เรียนชุมชนและสังคมค่ะ
ที่จริงเด็กทุกคนมีความแตกต่างกันค่ะ แต่ก็มีทั้งคนที่เก่ง ซึ่งเก่งก็เก่งในแต่ละด้านไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็ต้องปรับเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าที่สาธิตเด็กจะกล้าใช่ไหมคะ เวลาเราจัดกิจกรรมอะไรไป เด็กก็จะให้ความสนใจ แต่ถ้าที่ชนบทหรือต่างจังหวัดที่หนูเรียนมาเนี่ย เด็กจะไม่กล้าค่ะ ซึ่งเราจะทำยังไงให้เด็กกล้า
เด็กในเมืองคือจะได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเขาแบบเรียนพิเศษอะไรเยอะแต่เด็กในชนบทมันยากที่จะแบบพ่อแม่ส่งไปเรียนพิเศษก็อยากที่จะ ทุกเวลาที่ได้สอนเรียนก็อยากจะทุ่มเทเวลาให้กับเรียนอยากสอนให้นักเรียนได้ความรู้ให้มากที่สุดค่ะ
เชื่อว่าทุกๆสถาบันการผลิตครูนะคะก็ได้มีการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลักสูตรการผลิตครูที่ปรับใหม่ ก็จะเห็นได้ว่าการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอะค่ะก็จะมีตั้งแต่ ปี 1 จนปี 4 ถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันเด็กสามารถหาความรู้ได้จากอินเทอร์เน็ต ครูก็ยังมีความจำเป็นในการดึงความสามารถของศิษย์ออกมาให้เขารู้ตัวตนให้เข้าใจผู้อื่นให้เข้าใจตัวเองไม่ว่าคุณจะจบที่ไหนเนี่ย ไม่สำคัญเท่ากับคุณมีคุณลักษณะความเป็นครูมีจิตวิญญาณความเป็นครูมากน้อยแค่ไหนต่างหาก